นะ Russia มือยาพยองอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม้กวาดนะพี่น้องนี่ ไม้กวาดทำจากอะไรอะ กลาง ข้าวบัลเล่ นี่ นี่ไม้กวาด อันนี้ก็เป็นที่ตัดน้ำแข็ง นี่ก็คล้ายๆเป็นไม้กวาดแคนใช่ไหมล่ะใช่ไหม ทำจากเหล็ก มาอยู่ที่นี่ใช้ไม้กวาด ไปหนึ่งอันแล้วมาซื้อไม้กวาดใหม่นะคะ นี่ กวาดอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรต่างๆนั่นนะ มันก็เป็นไม้กวาดที่แบบว่ามันเขี่ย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 